ทุกท่านครับ ก็ คนไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลอะไรยังไงกันเลยครับ ปรากฏว่า เอ่อก็เคยทักเห็นผมก็นึกว่าเขาสอบถามเล่นๆอะไรยังไง ปรากฏว่าเออก็มีปัญหาสุขภาพอยู่เหมือนกัน พี่แดงนะพี่แดงนักสู้ <laughs> พี่แดงนักสู้ครับรู้รู้จักกัน
นะคะ
นะเป็นอะไรอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อย
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
แล้วก็เดินเนี่ยบางทีจะล้ม
อืม
พอบางทีเดินเดินไปแผลลงไปเลย
โอ้หมดแรงเฉยๆไปงั้น
หมดแรงเฉยๆ
เออเออ
เพราะเรารู้ว่ากล้ามเนื้อเราไม่แน่น
อืม
ทีนี้จะว่าเข่าเสื่อมมันก็ไม่ใช่
อืม
เพราะมันไม่ปวด
มันไม่ปวด
มันจะปวดตรงที่เส้น
อืมไม่คนคนเออเส้นเออ อืม
แล้วก็ เดี๋ยวเนี้ย เดิน ขึ้นบ้านยังไม่ได้ บันไดสองสามขั้นเนี่ย
อืม ไม่ไหวละ
ไม่ไหวต้องคาน
เออเนี่ย คือ อ่าพลังเนาะ
พลังไม่มี
เรี่ยวแรงกำลังไม่มี
ไม่มี
ก็อย่างที่ว่านั่นแหละสิ่งสิ่งสำคัญใน ในร่างกายของเราของมนุษย์เราก็คือ
ใช่ใช่อันนี้เข้าใจ
ระบบหล่อ <laughs> ระบบเลือด ระบบเลือดระบบเลือดแดงระบบน้ำเหลืองอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะ
ทีนี้พอเป็นใช่ไหมทำให้เราขี้เกียจ
ของเสียใช่ อ่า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 สะสมเลยคันนี้
<laughs> คือจะไปไหน
สะสมเลย
จะลุกขึ้นแต่เช้าเนี่ย ไม่ลุกนอนก็เอือก
อืม อืมอืม
ทีนี้ จะไปไหนเนี่ยต้องโทรเรียกหลาน
อ่าอ่า
มารับ
มารับมารับ
แต่เราเดินได้
อ่าอ่าอ่า
ไปได้อะไรได้แต่อย่าให้ขึ้นบันได
อืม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 
ขึ้นบันไดต้องโหนถ้าจะไปไหนโหน
เออเออเออมือช่วยมือช่วยเนาะ
ค่ะ ทีนี้ เราก็ ทุกยี่ห้อที่ในเฟซ ยี่ห้อนั้นมาดียี่ห้อนี้มาดีเอาลอง
ไอ้คนเราก็อยากหาย
ใช่
เราก็อยากหายเราก็อยากมี
คือเริ่มเป็นอ่ะเราก็ทดลอง
เออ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 
อ่ะ
เราก็อยากหายอ่ะ
สองชุดกันแล้วสามชุดกันแล้วเลิกไปเจ้าใหม่
อ่าอ่าอ่าไม่ได้ผลไม่ได้ผล
<laughs> ไป ไม่ได้ผลเลยเลิกเลยตอนนี้
อืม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 
ทีนี้จะกินก็กินแต่พวกคอลลาเจนที่บำรุงเล็บบำรุงกระดูกเราเนี่ย
เออเออเออ
แต่ก่อนเล็บเนี่ยมันไม่แข็งมันจะฉีก
อ๋อฉีกเออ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 ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ฉีก ทีนี้กินดีขึ้นคอลลาเจนมันก็ดีขึ้นอ่า
เออคอลลาเจน อ่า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 
แต่เราไม่ได้กินยี่ห้อเดียวเรากินยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้
<laughs> จะหายให้ได้นะต้องดีให้ได้นะเออ
<laughs> มันจะต้องมีสักผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ครับ
อ่า
อืม
ก็ มีเห็นคุณวิเชียรดูในเฟซ
เออเออ
เอ๊ะ เขาบอก นอนจากนอนติดเตียงเลย ไปไม่ได้ลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหวเดินไม่ได้
เอ้ยพอมาบอกสตาร์ทรถได้ก็เราก็ขับรถเครื่องอยู่แล้ว
เออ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 
สตาร์ทก็ไม่ได้
ครับ
เออ ถ้า เป็นยังไงก็ลองดู
ผมก็ คือผมต้องไปพิสูจน์ไงยายสุนทรยายสุนทรอายุเจ็ดสิบแปด ยายสุนทร
พอกันเลย
เหรอ
เท่ากัน
รุ่นเดียวกันนะเอออายุเจ็ดสิบแปด
<chuckles>
แล้วก็เออ ลุกไม่ไหวแล้วเดินไม่ได้ คราวนี้ต้องทำมาหากินไงยายเขาไปหาไปซื้อของเก่าแล้วซื้อของเก่าหาของเก่าแล้วก็ไปขาย เพื่อที่จะ เลี้ยงชีพตัวเอง พอหมอบอกว่าเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกระดูกจะต้องผ่าตัดยายก็บอกว่าถ้าผ่าตัดเขา
ไม่เอา
ล้นนอนพักก็หากินไม่ได้ไม่รู้คนไม่มีคนเลี้ยงก็เลยไม่ไม่เอา ก็ไปหานี่แหละไปหาหมอติ ที่ ศูนย์ใครเนี่ย
อืม
คลานขึ้นเลย <laughs> โอเคแกพูดไปแกจะร้องไห้ไป ก็เหมือนกับบอกสมเหมือนกับสมเพชตัวเองว่าทำไมเราต้องเป็นอะไรขนาดนี้อะไรประมาณ
ใช่ใช่
อย่าเสียกำลังใจทุกท่านครับ อย่าเสียกำลังใจคือให้มีพลังใจตรงนั้นเนี่ย
เออ
คือร่างกายของเราเนี่ยมันเสื่อมโทรมไปตามสภาพ
ตามสภาพอันนี้เข้าใจ
ตามเวลา
ใช่
ตามเวลาแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะดูแล ระบบร่างกายเราให้มันดีชะลอให้มันให้มันให้มันแก่ช้าหน่อย
อ่า นอนช้าหน่อย
ให้มันทรุดโทรมช้าหน่อย ระบบในเรื่องของตับไตของเราเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาให้มัน
อ่า
มีประสิทธิภาพที่ดีในการที่จะทำระบบร่างกายของเราให้ดีก่อนตรงเนี้ยก็เพื่อเป็นการอะไรเป็นว่าจะอย่าให้ล้มหมอนนอนเสืออะไรประมาณเนี้ย
ใช่ อ่าอ่า
ครับ หลักการของมันมีประมาณเนี้ยฉะนั้น นำเอานี่นะ อ่า พี่แดง นะครับเอาแกะกล่องเลยนี่ แกะกล่องเลยหลายคนบอกว่าโหน่าทานเหมือนไวน์เลย <laughs> เหมือนขวดเหมือนขวดไวน์เหมือนขวดเหล้าไวน์เลยขวดสวย นะครับ จัดมา ทดสอบนะคือจริงๆเซตเห็นผลคือสองขวด เห็นผล หนึ่งเลยสองขวดแต่ว่าอันนี้อ่า ไม่กี่วันอะได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง เช้าเป๊กเย็นเป๊ก <laughs> เช้าเป๊กเย็นเป๊ก
ก่อนก่อนก่อนอาหารใช่ไหม
ก่อนอาหาร
อืม
ก่อนอาหารแล้วก็จะทานอาหารดีอร่อย
โอ้ กินทั้งกินทั้งวัน
ฮะ
ตัวเองน่ะ
กินอาหารทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวัน
อ๋อชอบอาหารอยู่แล้วอ่าทานได้
ก็เพราะเพราะมันทั้งวันเลย
อ่าอ่า
คือเราไม่อดไง
อ๋อ แต่นี่ก็คือจะได้นอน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 ง่ายไหมนอนหลับง่ายไหม
อ๋อ นอนน่ะนอนง่าย
นอนง่ายเนาะหลับดีเออ
อ่ะทีนี้ ปัญหามันมีทีนี้เราติด
อ่ะ
ติดดู
อ๋อโซเชียลโซเชียล
อ๋อ ติดดู
<laughs> คนท่องโซเชียลคนท่องโซเชียลอ่ะไม่เป็นไรก็คืออย่างนี้
ติดดู
อ่าเช้าก่อนอาหารหนึ่งเป๊กนะพี่ตอนนี้นะฟื้นฟูก่อนเนาะฟื้นฟูก่อนแล้วก็เย็นก่อนนอนหนึ่งเป๊กนะครับแล้วก็อย่างนี้ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
อ่า อ่า
ไม่เกินประมาณ สองสาม วันนะแล้วจะรู้
อ่า
ร่างกายเราจะได้เห็นการตอบสนองเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาจะดูแลในเรื่องของ
ข้างในข้างใน
ทำให้ระบบเลือดของเรา ทำระบบระบบฟอกเลือดอะไรอากาศของเราเนี่ยนะครับให้ดีระบบเลือดของเราดีระบบน้ำเหลืองเราจะได้ดี
อ่า
เรื่องของตับเรื่องของไตฟื้นฟูกันเพราะทำงานมาหนักแล้วหัวใจทำงานหนัก
อ่า
ไม่เคยหยุดเลย
ไอ้หัวใจนะใช่
ไม่หยุดเลยทั้งตับทั้งไตทั้งหัวใจของเราเนี่ยไม่เคยหยุดทำงานทำงานตลอดดังนั้นก็
ไม่
ดูแลเขาหน่อยก็แล้วกันนี่อ่ะจัดไปนะครับผม ดูแลตรงนี้แล้วก็ผมต้องติดตาม
อ๋อใช่
ดูติดตามดูแลกัน
พอเจอกันอยู่เรื่อย
เอ่อต้องเห็นต้องเห็นต้องติดตามดูแลกันเพื่อที่จะ อ่าท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนพี่แดงเนี่ยนะครับเข้าใจบางทีหนุ่มสาวก็เป็นพี่
โอ้เป็นใช่ใช่
คนหนุ่มคนสาวก็เป็นนะทำงานในออฟฟิศออฟฟิศซินโดรมซินโดรมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีปัญหา
อ่า
ครับดังนั้นทุกอย่างทุกคนเนี่ยเนื่องจากว่า ร่างกายมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร ไม่ใช่ว่าซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วหายไม่ใช่
ถ้าถ้าตัวเองดีเนี่ย จะให้เป็นลูกสาวที่ไอ้ไก่อ่ะ
อ๋อ เอาเลย
อยู่ศรีสวัสดิ์ย้ายไปเป็นเกษตร
อ๋อเป็นเป็นเป็นเกษตรเกษตรอำเภอแล้วใช่ไหมตอน หรือว่า
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม <laughs> สบายแล้วใช่ไหมไม่ไม่อยากขึ้นแล้ว
สบาย บอก
เออ เออ
ทีนี้ เขาจะเป็นตอนนั้นเป็นโรคอะไรล่ะ แพ้
ยาน้ำสมุนไพรผสมโคคลานตราหมอมิ่ง ตำรับยาแผนโบราณ มีส่วนผสมของเถาเอ็นอ่อน เถาวันเปรียง กำลังเสือโคร่ง กำลังวัวเถลิง และตัวยาอื่นๆ ยาน้ำสมุนไพรผสมโคคลาน เป็นยาสามัญประจำบ้าน ใช้รับประทานเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ทะเบียนยาเลขที่ จี สองศูนย์เจ็ดทับห้าแปด ยาน้ำสมุนไพรผสมโคคลาน ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราหมอมิ่ง ผลิตโดยบริษัททิพย์เกษรเฮิร์บแอนด์เฮลท์จำกัด ติดต่อสั่งซื้อได้ที่คุณแหม่มโทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าสี่ แปดสามแปดห้า ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าสี่ แปดสามแปดห้า